และประเด็นล่าสุดซึ่งหลายคนถามกันมาเยอะก็คือสัญญาของซาลาห์สัญญาของเขายังไม่ได้หมดตอนนี้แต่ว่าอีกไม่นานก็กำลังจะหมดแล้วก็มีข่าวว่าถ้าเกิดไม่สามารถจะตกลงในเรื่องค่าเหนื่อยได้ ภายใน หนึ่ง สอง สาม เดือนนี้ สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคาดฝันโมซาลาห์อาจจะถูกขายทิ้ง เพราะทีมไม่ต้องการเสียเข้าไปแบบฟรีๆแต่แล้วทำไมแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่บอกจ่ายไปเลยอยากได้เท่าไหร่จัดไปเขาเพิ่งไปยิงสามลูกแล้วคุณจะหวงเงินไปทำไม อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ฝั่งของโมซาลาห์กับเจ้าของผู้บริหารลิเวอร์พูลกำลังชักเขย่อกันในเรื่องของค่าเหนื่อย เรื่องนี้ ฟังดีๆ ช็อตเด็ดซาลาห์เอฟเฟกต์เหมือนลิซ่าที่ทำให้คำว่าไทยและก็เอเชียมีค่าขึ้นยังไงซาลาห์ก็จัดไปให้อียิปต์อย่างนั้นสมัยก่อนเนี่ยฝรั่งตะวันตกชอบดูถูกคนจากแอฟริกาแล้วก็ชอบแซวว่าคนหน้าตาแบบซาลาห์เนี่ยคล้ายกับผู้ก่อการร้ายนะฮะเราจะเห็นหนังตะวันตกเนี่ยพยายามบอกคนหัวหยิกเคราเยอะ Russian จะเป็นพวกไม่ค่อยดีแต่หลังจากซาลาห์มีวินัยใฝ่เล่นดีสื่อ Sky Sports ของอังกฤษก็รายงานว่าซาลาห์คือลิซ่าแห่งลิเวอร์พูลที่ช่วยให้แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโพสต์ด่าชาวต่างชาติลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาความรุนแรงเกลียดชังต่างชาติในเมืองลิเวอร์พูลลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการด่าชาวต่างชาติในโลกโซเชียลลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงขนาดตอนนี้นะครับ กระทรวงศึกษาในอียิปต์เนี่ยมีวิชาโมซาลาห์ฮะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่เรียนรู้ว่ากว่าเขาจะมีวันนี้ต้องขยันกว่าคนทั่วไปยังไง คนอื่นอาจมาซ้อมแล้วก็กลับแต่โมเนี่ยเข้าจิมไปเล่นกล้ามสร้างความยืดหยุ่นแล้วก็ไปซ้อมปกติพอซ้อมเสร็จก็จะซ้อมพิเศษคนเดียวเพิ่มเติมอีก แล้วก็นอกจากเก่งแล้วทำไมต้องนิสัยดีรวยแล้วทำไมต้องใช้ชื่อเสียงเงินทองมาช่วยสังคมมากกว่าคลั่งวัตถุนิยมแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีคนพูดถึงเรื่องเงินครับว่าถ้าโรนัลโดเนี่ยได้เงินเดือนเดือนละ สี่สิบสาม ล้านบาทจากแมนยูโมก็ควรได้ สี่สิบสาม ล้านกับอีกหนึ่งบาท พี่น้องครับสัญญาสุดท้ายของชีวิตโมซาลาห์มันมีความเข้มข้นคือตอนนี้เขารับอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนที่ได้มากสุดตำแหน่งนั้นเป็นของกองหลังเวอร์จิล ฟานไดค์และก็เตียโก อัลคันตารา กองกลางที่รับอยู่ที่ สิบเก้า ล้านสัญญาของโมเนี่ยจะหมดลงในกลางเดือนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีสัญญาณจากผู้บริหารว่าถ้าตกลงการต่อสัญญาไม่ได้ภายในหนึ่งมกราคมนี้ก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะต้องขายซาร่าออกไปเพราะไม่อยากเสียแบบฟรีๆเหมือนที่แมนยูกำลังเจอจากพอพานป็อกบาอยู่ณขณะนี้ ซึ่งเงินเดือนที่ทีมจะเสนอก็ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมให้คุณโมพิจารณาที่ สามสิบ ล้านต่อเดือน ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาที่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะอายุ สามสิบ และการยื่นสัญญาให้เขาได้อยู่กับทีมที่รักอีกเกือบ ห้า ปีจนอายุ สามสิบสี่ ก็ถ้าโมได้เรียนรู้อะไรจากฟิลิเป้คูตินโญ่บ้าง นั่นก็คือเงินมากสุดอาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด ตอนกองกลางบราซิเลียนอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยได้เงินเดือนประมาณเดือนละ สิบสาม ล้าน แต่บาร์เซโลนาของสเปนจัดไปให้คูตินมากกว่าเดิมเกือบ สาม เท่า ทุกวันนี้ก็ยังเน่าอยู่นะฮะ มาวันนี้ลิเวอร์พร้อมจะจ่ายเท่ากับที่ Barca เคยทุ่มให้กับคูตินโญ่ก็น่าจะเป็นการเจอกันครึ่งทางที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลไปจ่ายโมเท่ากับโดห้องแต่งตัวไม่สงบแน่ฮะช่องว่างมันเยอะเกินไป อีกหนึ่งวิธีที่เป็นไปได้ก็คือจ่ายโมเนี่ยให้มากกว่าฟานดักและก็เตียโก้นิดเดียว แต่มีโบนัส เช่นเล่นฤดูกาลละกี่นัดซัดได้กี่ลูก ก็จะได้โบนัสเพื่อให้เขายังกระหายทำดีแม้โคตรรวย เพราะนักกีฬาหลายคนในวัยใกล้ สามสิบ รับเละฟอร์มก็จะเทะ บทเรียนโมซาลาห์นี่สำคัญมากครับ สอนเราว่าทำไมคนไทยต้องรักกันมากๆ คือโมเนี่ยดวงไม่ดีฮะ ถ้าเขาดันเป็นคนอังกฤษเนี่ยก็อาจจะได้ค่าเหนื่อยและก็การยอมรับมากกว่าโดก็เป็นไปได้ ดังนั้นไทยเราในสายตาโลกวันนี้เล็กพออยู่แล้ว หากเราไม่สามัคคีอย่างสร้างสรรค์เหมือนจีน โคเรียนและญี่ปุ่นทั้งโลกจะยำจนเราช้ำเกินเยียวยา